หญ้าขึ้นตรงไหนเรารู้หมดนะครับพี่น้อง หากว่าปลูกข้าวสายพันธุ์นี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ในบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวสายพันธุ์เป็นข้าวเหนียวดำนะครับพี่น้อง หาดูยากนะครับพี่น้องครับ ทีนี้ปลูกข้าวเหนียวดำ ข้อดีก็คือ หญ้าขึ้นแค่ต้นเดียวเรารู้เลยนะครับ ดังนั้นในแปลงนี้ จึงไม่มีหญ้านะครับเพราะกำจัดง่ายนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นภาพบรรยากาศ เช้าๆนะครับนำเสนอเรื่องข้าวให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวดำนะครับพี่น้อง สวยมาก แล้วก็ไม่ทีด้วยนะครับทำห่างๆนี่นะครับพี่น้องดูข้าวเขากำลังแตกกอสวยนะครับพี่น้อง ก็ในคลิปนี้พาพี่น้องมาดูว่า ข้าวเหนียวดำ กับวัชพืชนะครับ มันคนละสี คนละสายพันธุ์นะครับมองเห็นชัดเจน ดังนั้นนะครับเวลากำจัดก็เลยง่าย ก็เลยทำให้ข้าวในแปลงนี้นะครับไม่มีหญ้าเลยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องดูนะครับความสวยงาม ของข้าวเหนียวดำนะครับ โดยเฉพาะข้าวเหนียวดำหากว่าเอาไปทำข้าวหลามหอมอร่อยมากนะครับพี่น้องครับ ก็การนึ่ง ก็เหมือนกับข้าวเหนียวทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินเยี่ยมชมนะครับสวย แล้วพี่น้องสังเกตดูนะครับจะไม่มีหญ้าเลยนะครับเพราะว่ากำจัดง่าย หญ้าขึ้นแค่ต้นเดียว รู้เลยนะครับพี่น้องครับ ก็อายุการเก็บเกี่ยวก็เหมือนกับข้าวทั่วๆไปนะครับเป็นข้าวนาปีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็มี FC หลายท่านว่าข้าวเหนียวดำนี่ใช้ทำนาปรังได้ไหมได้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้มีข้าวมะลิดำอีกนะครับแต่ต้นจะไม่ดำแบบนี้นะครับพี่น้องข้าวมะลิดำ แต่อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ก็ดำปืดนะครับทั้งแปลงเลยนะครับพี่น้องครับ เป็นการทำแบบหวาน นี่แหละครับหาว่าหญ้าเขาลงไปอย่างนี้นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ พี่น้อง พี่น้องดูนะครับ จะไม่มีหญ้าเลย แม้แต่ไข่หอยเชอรี่จับก็ยังมองเห็นได้ชัด นี่แหละครับพี่น้องหาว่าพี่น้องจะปลูก ข้าวเหนียวดำไว้ทานเองนะครับทำนาปรังก็ได้ ก็ทำเหมือนกับการทำนาทั่วๆไปนะครับ ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องกังวลเรื่องการกำจัดวัชพืชนะครับ เพราะว่ามองเห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ เหมือนหญ้าพวกนี้เขาขึ้นนี่ ก็สามารถเก็บง่าย นะครับ ก็จากสุดาฟาร์มมีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ